พวกเราชาวชุมชนบ้านแม่ป๋าม เราพร้อมจะสร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชน เราพร้อมจะเปลี่ยนเพื่อบ้านของเราเพื่อโลกของเราทุกคน ลดเปลี่ยนโลก
ชุมชนบ้านแม่ป๋าม เทศบาลตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นชุมชนที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ พร้อมถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของโครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลก ในโครงการลดเปลี่ยนโลกกับโตโยต้า โดยการดำเนินงานภายใต้โครงการโตโยต้าเมืองสีเขียว ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สถาบันสิ่งแวดล้อมไทย และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช.
แม่ป๋ามสามฮักนะครับหมายถึงการดำเนินงานกิจกรรมโครงการถึงความรัก 3 ด้านด้วยกันด้านที่ 1 ก็คือนะครับรักตัวเองรักครอบครัวด้านที่ 2 ก็คือรักชุมชน ด้านที่ 3 ก็คือรักโลก 3 ด้าน 3 รักนะมันจะเชื่อมโยงหากันนะครับปัจจัยแห่งความสำเร็จที่ทางชุมชนแม่ป๋ามนะครับได้เข้าร่วมโครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลกกับโตโยต้าเนี่ยนะครับได้เกิดกระบวนการนะครับในการเรียนรู้ร่วมกัน กระบวนการในการมีส่วนร่วมนะครับของคนในชุมชน จากกระบวนการที่เราได้ร่วมกันทำมาทั้งหมด จนประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรต่อนะครับเพื่อที่ทุกอย่างที่เราได้ร่วมกันทำกันไว้นะครับส่งมอบให้ลูกให้หลานในชุมชนได้สืบทอดต่อไป
ในการเข้าร่วมโครงการเนี่ย ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายนะครับของทางเทศบาลเองแล้วก็ชุมชนนะครับโดยเฉพาะทางเทศบาลนะครับเพราะเทศบาลเองเนี่ยก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งมีหน้าที่โดยตรง ในเรื่องของการ อนุรักษ์เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญเลยนะครับซึ่งเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรื่องงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ยากพอสมควรนะครับใน การทำให้ประสบความสำเร็จในมิติของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยทางเทศบาลเองเนี่ยก็ได้ตระหนักดีว่าโจทย์ของเราก็คือว่าเราจะทำยังไงนะครับให้ชุมชนเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยน วิธีคิดนะครับเปลี่ยนวิธีทำนะครับหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมยังไง นะครับก็โจทย์ตรงนี้ผมเองก็คิดว่ามันไปตรงกับโครงการของโตโยต้าและสถาบันสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องของโครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลกนะครับซึ่งทางเทศบาลเองกับชุมชนบ้านแม่ป๋ามนะครับก็ได้ รับ รางวัลชนะเลิศนะครับที่1นะครับของโครงการนี้นะครับในปี 62-63 ที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของเทศบาลร่วมกับชุมชนนะครับตลอดจนถึงของชาวตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ครับหลังจากเราดำเนินโครงการครับที่บ้านแม่ป๋ามนี่ก็เรารู้สึกว่าเราได้อะไรมากมายครับ ได้ความสามัคคีของชุมชนนะครับความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชน แล้วก็เราได้ อากาศนะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่เกิดจากชุมชนนี้ทำให้สภาพอากาศดีขึ้นนะครับ เราก็อาจจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยปีหนึ่งเราก็จะขยายไปแต่ละชุมชนแต่ละชุมชนนะครับ เพื่อเปลี่ยนสภาพอากาศในพื้นที่ของตำบลปิงโค้งเป็นตำบลที่น่าอยู่ครับ
มาจนถึงวันนี้ บ้านแม่ป๋ามเองก็ยังเดินมาเรื่อยๆนะครับกิจกรรมที่เราทำนะครับในโครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลกจนได้รับรางวัลเนี่ย นะครับนอกจากความภาคภูมิใจของเทศบาลของชุมชนแล้วเนี่ย นะครับผมเองคิดว่า มันเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของคนบ้านแม่ป๋ามเองและก็สิ่งที่สำคัญนะครับผมเองก็ฝากไว้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นและก็เทศบาลตำบลปิงโค้งว่า เราจะใช้ โมเดลหรือว่าใช้ต้นแบบนะครับของบ้านแม่ป๋ามเนี่ย นะครับขยายออกไปสู่ชุมชนอื่นได้ยังไง นะครับเพราะเราได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะครับได้รับรางวัลพระราชทานมาซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของคนตำบลปิงโค้งละ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้โอกาสตรงนี้นะครับในการที่จะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนในตำบลปิงโค้งเอง หรือว่าชุมชนอื่นๆนะครับได้เข้ามาศึกษาได้มาเรียนรู้ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อที่จะขยาย ชุมชนลดเปลี่ยนโลกเนี่ยนะครับไปให้ได้ มากที่สุดในประเทศไทยของเรา